AJ DVD Home Theater กระหึ่มไม่แพ้ใคร AJ DVD พระเอกตัวจริง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Dream Academy ขอแสดงความยินดีกับผู้ช่วยศาสตราจารย์บุญเสริมเปรมธาดา อาจารย์ประจำคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวด The ar+d Award Emerging Architecture 2011 จากผลงานการออกแบบอาคารสถาบันกันตนา เป็นอาคารเรียนหลักสูตรศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาการผลิตภาพยนตร์และแอนิเมชัน ซึ่งมีบริษัท Kantana เอนเตอร์เทนเมนต์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด เป็นผู้ก่อตั้ง การประกวดในครั้งนี้จัดขึ้นณราชวิทยาลัยแห่งสถาปนิกอังกฤษ กรุงลอนดอน ประเทศสหราชอาณาจักร โดยมีนิตยสาร The Architectural Review เป็นผู้จัดงานประกวด ท่ามกลางสักขีพยานจากทั่วโลก
ส่วนการออกแบบของสถาบันกันตนาเนี่ยครับที่ผมคิดว่าน่าจะถูกประเด็นกับคณะกรรมการ ซึ่งจริงๆแล้วผู้ที่เข้าส่ง ในงานออกแบบที่นี้ไม่มีใครรู้เกณฑ์นะครับ เพราะว่าคณะกรรมการไม่ได้บอกเกณฑ์ว่าจะเอาอะไรตัดสิน เนื่องจากว่าคณะกรรมการนั้นเป็นคณะกรรมการที่เป็นสถาปนิกจากทั่วโลกมานะครับ แล้วก็จากชาติแต่ละทวีปทั้งหมดนะครับฉะนั้นเกณฑ์ที่คณะกรรมการได้ให้มานั่นก็คือหนึ่งเป็นเรื่องของตัวอาคารนะครับ หรือตัวสถาปัตยกรรมนั้นเนี่ย จะต้องสอดคล้องกับผู้คน นะครับ อันที่สองคือสถาปัตยกรรมนั้นจะต้องสอดคล้องกับสภาพภูมิประเทศนะครับ หรือสภาพแวดล้อมนะครับ หรือวัฒนธรรม อันสุดท้ายคือสถาปัตยกรรมนั้นต้องส่งเสริมนะครับ ให้ในเรื่องของชุมชนนะครับ ให้ชุมชนนั้นเนี่ย <coughs> เกิดความยั่งยืนเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักๆดังนั้นในส่วนของ ที่ผมคิดว่า ชนะใจกรรมการ ในครั้งนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันเข้าเกณฑ์ในแบบที่ผมออกแบบสถาบันกันตนาทั้งหมดเนี่ยมันเข้าเกณฑ์ทั้งหมดคือหลักๆที่ผมออกแบบนี่ก็คือจะเน้นถึงผู้คนที่ใช้ภายในอาคาร เราจะเห็นว่าสถาปัตยกรรมในยุคปัจจุบันนั้นเราจะพูดกันถึงเรื่องความสว่างนะครับ ความโปร่งโล่งซะส่วนใหญ่ แต่เนื่องจากว่า โปรแกรมนะครับของการออกแบบอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของฟิล์มที่มันต้องใช้ความมืดฉะนั้นตัวอาคารทั้งหมดเนี่ยจะต้องมืดนะครับ แต่ในขณะที่เกิดความมืดนั้นก็จะเป็นเรื่องของการระบายอากาศนะครับ ซึ่งก็จะถูกหลักตามหลักของสถาปัตยกรรมนะครับ ในเรื่องของการระบายอากาศที่ดีนะครับ การระบายความร้อนที่ดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐาน ผมเลือกเอาสมาธิ นะครับ แล้วก็ความมืดเนี่ยเป็นจุดหลักของการออกแบบทั้งหมด ในส่วนของความมืดนั้นก็จะสอดคล้องกับเรื่องของการใช้งานนะครับของกันตนาซึ่ง เนื่องจากว่ามหาวิทยาลัยนี้เป็นมหาวิทยาลัยทางด้านฟิล์มนะครับ คือมันต้องใช้ความมืด ส่วนสำคัญส่วนหนึ่งซึ่ง ผมคิดว่าเป็นจุดหลักที่จะชนะใจกรรมการชุดนี้ก็คือเรื่องอิฐ นะครับที่เกือบล้านกว่าก้อนนะครับที่ก่อกันขึ้นมานะครับซึ่งเราทำจากฝีมือของคนไทย นะครับแล้วก็เป็นหลังเดียวนะครับที่ตอนนี้ที่เหลืออยู่ในเมืองไทยที่ใช้วิธีการโบราณแบบนี้
ก็ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์นะคะที่ได้รับรางวัลนี้ ซึ่งก็คิดว่าเป็นเกียรติยศอย่างยิ่งกับสถาบันกันตนาเอง แล้วก็กับประเทศชาติของเราด้วยนะคะ เพราะว่า ได้ทราบว่าเป็นรางวัลแรกเลยที่คนไทยได้รับจาก มาจากรางวัลนี้นะคะจากประเทศอังกฤษ เราใช้งานมาประมาณเกือบ2 ปีแล้วนะคะที่เปิดมาก็ได้ต้อนรับท่านรัฐมนตรี อย่างเช่นรัฐมนตรีกระทรวง วัฒนธรรม ท่านนายกสภาท่านก็ได้มาพูดแสดง ปาฐกถาที่นี่ แล้วท่านก็ยังชื่นชมว่า สถาบันนี้สวยงามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็เป็นความยินดีนะคะ ว่านอกจากคนไทยเองชื่นชมแล้วเนี่ย ชาวโลกเขาก็ชื่นชมด้วย
รางวัลนี้ถือเป็นอีกหนึ่งรางวัลที่น่าภาคภูมิใจของคนไทย ที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับวงการสถาปัตยกรรมไทยในบ้านเรา แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าและความสามารถทางการออกแบบ จนผลงานเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาของชาวต่างชาติ